มาในส่วนของการป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งที่จังหวัดสงขลากันบ้างนะคะ กรมโยธาธิการและผังเมืองได้เปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นครั้งที่หนึ่งโครงการศึกษาแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่ง พื้นที่ชายฝั่งทะเลเทศบาลตำบลบ่อตรุอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาค่ะ กรมโยธาธิการและผังเมืองได้นำทีมลงใต้แต่ประชุมรับฟังความคิดเห็นครั้งที่หนึ่งโครงการศึกษาแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งพื้นที่ชายฝั่งทะเลเทศบาลตำบลบ่อตรุอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาโดยมีนายมนตรีสรรพสินโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสงขลาเป็นประธานเปิดพร้อมด้วยผู้แทนกรมโยธาธิการและผังเมืองผู้แทนส่วนราชการผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เข้าร่วมการประชุมณอาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลบ่อตรุอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาเนื่องด้วยพื้นที่หมู่ห้าตำบลระวะและหมู่ที่หนึ่งตำบลวัดสนอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาประสบภัยพิบัติจากคลื่นลมแรงในช่วงฤดูมรสุมโดยล่าสุดในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาพบว่าคลื่นกัดเซาะชายฝั่งบริเวณพื้นที่ดังกล่าวสร้างความเสียหายต่อเส้นทางคมนาคมถนนริมชายหาดพื้นที่จอดเรือประมงริมชายหาดได้รับความเสียหายประชาชนที่อาศัยบริเวณชายหาดได้รับความเดือดร้อน
ดังนั้นกรมโยธาธิการและผังเมืองครับจึงลงพื้นที่กำหนดขอบเขตพื้นที่โครงการภายใต้งานจ้างออกแบบและศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเขื่อนป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งทะเลระยะที่สี่มีความยาวพื้นที่โครงการประมาณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เมตรและพื้นที่ใกล้เคียงในรัศมี สาม กิโลเมตรจากที่ตั้งโครงการเพื่อศึกษาแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหาพร้อมกันนี้ก็ได้มีการดำเนินการจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้นพร้อมมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเพื่อให้การดำเนินโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งทะเลก่อให้เกิดผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมชุมชนสังคมวัฒนธรรมอาชีพและความปลอดภัย
ก็การประชุมรับฟังความคิดเห็นครั้งที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นมีวัตถุประสงค์ในการแนวทางการแก้ปัญหาต่างๆว่ามีรูปแบบอะไรบ้างมีแนวทางอะไรบ้างมันก็จะมีตั้งแต่มาตรการสีขาวเช่นไม่มีโครงสร้าง เช่นเป็นการถอยร่นการเติมทรายการถ่ายเททราย หรือการปลูกป่าชายเลนก็จะเป็นมาตรการสีเขียวนะครับเพื่อรักษาธรรมชาติหรือก็จะมีมาตรการสีเทาที่เป็นการก่อสร้างที่เป็นคอนกรีตกำแพงกันดินกำแพงกันคลื่นนะครับเรามารับฟังความคิดเห็นชาวบ้านว่าต้องการรูปแบบแบบไหนเราให้ชาวบ้านช่วยเสนอความคิดเห็นในทุกครั้งแล้วก็ไปปรับแก้ไขจากนั้นก็จะแบบออกแบบเป็นแบบรายละเอียดก่อสร้างเพื่อเสนอทำจะทำรายงาน อี ไอ เอ นะครับซึ่ง อี ไอ เอ เนี่ยก็ใช้เวลาหนึ่งปีครับผม ถ้า อี ไอ เอ ผ่านก็ ดำเนินไปสู่การตั้งงบประมาณก่อสร้างได้ครับซึ่งอย่างเร็วสุดก็จะเป็นสองห้าหกเก้าครับ
ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่นะครับก็มองว่าการเปิดรับฟังความคิดเห็นในครั้งนี้เนี่ยเป็นผลดีต่อชาวบ้านมาก เนื่องจากชาวบ้านได้มารับฟังร่างแผนการดำเนินงาน แก้ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่ง อีกทั้งยังเป็นเวทีให้ชาวบ้านได้แสดงความคิดเห็น เสนอแนะต่อโครงการในพื้นที่ชายฝั่ง จากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรง ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์สำหรับการศึกษา และออกแบบรายละเอียดที่เหมาะสมต่อไป
กัดบ้านกินกินพื้นที่ชายฝั่ง บางปีก็หอก ชายฝั่งหอกออกมา บางปีก็กัดเขาแก้ไขปัญหาเขาได้ แต่ว่า ความกังวลของชาวประมงก็เดือดร้อนตลอดอ่ะ กับคลื่นกัดเซาะ ไม่มีที่ไว้เรือ ก็คลื่นเขามากัดหาดไปแล้วไว้เรือตรงไหนอ่ะ ขึ้นไปหนีขึ้นก็ไปเจอบ้านคนอ่ะ ก็ดีอะครับ ผมรู้สึกดี อย่างน้อยก็ มีประชาชนหรือทุกหน่วยงานได้รับรู้ถึงปัญหาการกัดเซาะ ก็อยากให้ผู้ที่กระทบโดยตรงรับทราบ รับรู้ รับฟังและมีข้อเสนอแนะ ให้ให้เน้นถึงผู้ที่กระทบโดยตรง ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณหน่วยงานที่ มีความรู้สึก กับ ความเดือดร้อนของประชาชน